โอ๊ย ใครมันมาเผาอะไรแถวนี้วะเนี่ยแสบตาไปหมดแล้วนะ
คิดดีแล้วเหรอ
ชีวิตของฉัน เจอแต่ความหลอกลวง เพื่อนแฟน หรือแม้กระทั่งครอบครัวของฉัน ไม่เคยมีใครจริงใจกับฉันเลยสักคน
มันไม่ดีหรอก ที่ทุกคนเนี่ยไม่พูดความจริงกับเธอ
ฉันไม่สนใจอ่ะ คุณอย่ามาห้ามฉันเลยนะ
ถ้าฉันให้โลก ที่ทุกคนพูดความจริงกับเธอ เธอยังจะอยากมีชีวิตต่ออยู่หรือเปล่า
นี่ เธอหมายความว่ายังไง โลก ที่ทุกคนพูดแต่ความจริงงั้นเหรอ
ถ้าเธอมีความสุขกับโลกที่ทุกคนพูดแต่ความจริง ฉันก็ดีใจด้วย แต่ถ้าเธอไม่มีความสุข ให้เธอกลับมาที่นี่ แล้วเธออยากจะทำอะไร ก็ทำ ฉันจะไม่ห้ามเธอ
เฮ้ยคุณ ไปทำอะไรตรงนั้นอ่ะเดี๋ยวก็ตกลงไปหรอก
เอ้า ผู้หญิงคนนั้น หายไปไหนแล้วอะ ขอโทษนะคะคุณ
ขอโทษผมทำไมครับ ผมอ่ะขี้เกียจช่วยคุณถ้าคุณตกลงไปในน้ำอ่ะ ผมว่าคุณรีบไปเถอะครับ ผมเห็นคุณแล้วมีอารมณ์อ่ะ
อีไอ้โรคจิต โลกที่มีแต่คนพูดความจริงนั่นเหรอ
ไปไหนมายายปุ๋ยฝ้าย แกรู้ไหมว่าแม่เป็นห่วงแกมากแค่ไหน
แม่หนูโตแล้วนะเลิกเป็นห่วงหนูสักทีเถอะ
ยายปุ๋ยฝ้ายทำไมแกไม่เหมือนลูกบ้านอื่นเขาบ้างฮะ ลูกบ้านอื่นเขาทั้งนิสัยดี ทั้งเชื่อฟังพ่อแม่ และนี่ดูแกสิ จะทำอะไร ก็เอาแต่ใจ นี่แกคิดว่าฉันเลี้ยงแกมาจนโตป่านเนี้ย ฉันจะไม่คาดหวังอะไรกับแกเลยสักนิดเดียวเลยหรือไงฮะ จะพูดไปอ่ะ ฉันก็อายคนอื่นเขา ที่ฉันมีลูกที่ไม่เอาไหนอย่างแกนะปุยฝ้าย
แม่ แม่ไม่เคยพูดจากับหนูแบบนี้เลยนะ ได้ ทำไมแม่ไม่เหมือนแม่คนอื่นเขาบ้างล่ะฮะ ทั้งเข้าใจทั้งใจดีคอยรับฟังเหตุผลของลูกไม่เคยว่าไม่เคยด่าลูกเลยมีแต่จะเข้าใจคอย support ลูกไม่เคยใช้อารมณ์กับหนูเลย หรือถ้าแม่อยากได้ลูกบ้านอื่นมากใช่ไหมแม่ก็ไปขอเขาเลยสิ ไปสิบอกให้ไปไง ไปเดี๋ยวนี้เลย
ปุยฝ้าย
ไปสิ
ทำไมคิดกับแม่อย่างนี้ล่ะลูก
ไป ไปยุ่งกับหนู
ทำไมพูดกับแม่แบบนี้ฮะ
ไปเดี๋ยวนี้เลยนะไม่ต้องมายุ่งกับหนู
ปุยฝ้าย
ไป
ปุยฝ้าย
ถ้าฉันให้โลก ที่ทุกคนพูดความจริงกับเธอ เธอยังจะอยากมีชีวิตต่ออยู่หรือเปล่า
นี่แต้ม ฉันขอถามอะไรแกหน่อยดิ แกเคยโกหกไหม
พูดอะไรของแกเนี่ยโกหกคืออะไรไร้สาระ
แต้มแกว่าฉันอะสวยไหมหุ่นดีไหม
อืมฉันว่าอวบๆดูสวยกว่าอะอย่างแกเนี่ยผอมแล้วดูเหี่ยวดูแก่ใส่เสื้อผ้าก็ไม่สวยแล้วอีกอย่างนะผู้ชายในบริษัทเนี่ยเขาไม่มีใครชอบคนอย่างแกหรอก
นี่แต้มแกไม่เคยพูดกับฉันแบบนี้เลยนะทำไมแกถึงพูดกับฉันแบบนี้อะ
ฉันพูดแบบนี้แล้วยังไงอะที่ฉันทนคบแกเป็นเพื่อนอยู่เนี่ยก็เพราะว่าแกโง่เวลาที่ฉันเนี่ยขี้เกียจทำงานเนี่ยนะฉันก็เอางานมากองให้แกทำ แค่เนี้ยประธานก็ไม่รู้งานก็เดินสบายจะตาย แก ประธานบริษัทของเราเนี่ยดูสุภาพบุรุษจังเลยเนาะ ดูรักลูกรักครอบครัวฉันอยากมีแฟนแบบนี้จังเลยอ่ะ
แต้มแกหัวสูงเกินไปหรือเปล่าเนี่ย
ก็ฉันอยากได้แบบนี้จริงๆอ่ะทั้งหล่อทั้งใจดี
เออนี่แต้ม แกว่าฉันหุ่นดีหรือยังอะหุ่นฉันเป๊ะไหมฉันรู้สึกฉันไม่มั่นใจเลยอะแก
นี่ ฉันว่าแกน่ะดูหุ่นดีแล้วนะไม่ผอมเลยใครมาหาว่าแกผอมมาเดี๋ยวฉันจะไปจัดการให้
โอ้ ยใจเย็นๆก่อนเพื่อนรักขอบคุณมากเลยนะแกอะเป็นเพื่อนรักที่ดีที่สุดเลย
เออนี่แกพอดีว่าบอสเขาสั่งงานด่วนให้ฉันออกไปพบลูกค้าข้างนอกอะยังไงเอกสารเนี่ยฉันฝากแกจัดการให้ฉันด้วยนะจ๊ะเพื่อนรัก
ได้สิจ๊ะเพื่อนรัก ที่ผ่านมานี่แกหลอกใช้ฉันสินะ
ช่วยไม่ได้ ก็แกโง่เอง เออแล้วเอกสารทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวแกช่วยทำให้ฉันด้วยนะพอดีว่า ผู้ชายนัดฉันไปข้างนอกอ่ะฉันจะแอบออกไปนิดนึง วันเนี้ยฉันต้องได้เสียตัวแน่เลย <laughs> ไปแล้วนะเออแล้วอีกอย่างเนี่ยประธานสุดหล่อกำลังตามหาตัวเธออยู่นะบาย
มีอะไรหรือเปล่าคะท่านประธาน
ผมอยากให้คุณมาเป็นเมียน้อยของผม ผมคิดดีแล้วนะ ผมจะส่งเสียเลี้ยงดูคุณ แล้วก็เพิ่มเงินเดือนให้คุณด้วย
นี่ท่านประธานพูดเรื่องอะไรคะเนี่ย
ผมพูดจริงๆนะคุณ ผมแอบมองก้นคุณตลอดเลย
ฉันไม่เอาด้วยหรอกนะคะ ฉันขอลาออก
เอ้า แล้วทีนี้กูจะมองก้นใครวะเนี่ย
ฝ้าย รอนานไหมสมน้ำหน้า
พี่บีม ขอบคุณนะคะที่พี่บีมมาหาหนูอ่ะ
ก็ไม่อยากมาหรอกไกลก็ไกลแต่พอดีว่าพี่นัดสาวอีกคนนึงไว้อ่ะตอนเย็นจะไปดูหนังด้วยพอดีว่าน้องเขาอยู่แถวนี้เหมือนกันนะ แต่ พี่แวะมาหาน้องอ่ะเพื่อฆ่าเวลาแค่นั้นเอง
พี่บีม พี่บีมนอกใจหนูเหรอคะ
ใช่ พี่มีหลายคนเลยนะที่คบไว้เผื่อเลือกอ่ะ
นี่พี่บีมทำกับหนูแบบนี้ได้ไงคะพี่บีมทำกับ
ครับคุณแม่ ผมอยู่กับยายฝ้ายครับ ใช่ครับ ที่บ้านจนๆเดินเดินนอนนั่นแหละครับ ใช่ครับ หน้าตาก็สวยสู้กวางแฟนเก่าผมไม่ได้หรอกครับอ๋อคุณแม่เดี๋ยวเย็นนี้ผมจะบอกเลิกน้องเขาเลยนะครับ
พี่ชาย พี่จะเลิกกับน้องคนนี้วันนี้เลยเหรอครับ
ใช่ครับ กูคุยโทรศัพท์อยู่มึงไม่เห็นเหรอ
งั้นผมขอนะครับพี่ชาย
ถ้าอยากได้เนี่ยก็ไปเลยครับ ครับแม่
พี่ชายคนนั้นอ่ะเขาไม่เอาเธอแล้ว เรามาสนุกกันนะ
มึงไปเลยนะ จะไปไหนก็ไป
ขอบคุณนะคะที่ช่วยหนูไว้อ่ะ เราก็เลิกกันไปตั้งนานแล้ว คุณมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงอ่ะ
ผมยังรัก และคิดถึงคุณอยู่นะ ไม่ว่านานแค่ไหน
นี่ คุณพูดเรื่องจริงเหรอ
ก็ ตั้งแต่ที่คุณทิ้งผมไป เพื่อมองหาอนาคตใหม่ ผมก็ได้แต่ เฝ้ามองดูคุณอยู่ห่างๆ
คอม ฝ้ายขอโทษนะ ฝ้ายว่าเราสองคนอะคงไปด้วยกันไม่รอดหรอก เราเลิกกันเถอะ ถ้าคอมพูดแต่ความจริง ยังไงวันหนึ่งคำพูดของคอม ก็จะมาทำร้ายฉันใช่ไหม
<laughs> ถึงคุณจะปากร้ายแค่ไหน แต่ผมก็รักนะ
คอม คอมจะไม่ว่าฝ้ายเหมือนคนอื่นใช่ไหม
แล้วคอมมีเหตุผลอะไร ที่ต้องว่าฝ้ายด้วยล่ะ
คอม ฝ้ายขอโทษ
ไม่มีความสุขเหรอ อุตส่าห์ได้โลกแบบที่ต้องการแล้วไง
การที่เราวิ่งหนีความเศร้า ก็ไม่ได้แปลว่าเราจะวิ่งไปหาความสุขเจอนะ
ได้เรียนรู้แล้วสินะ
ขอบคุณมากนะคะ ที่ทำให้ฉันได้รู้อะไรหลายๆอย่าง จะโลกที่พูดความจริง หรือมีแต่คำโกหก สุดท้ายก็ไม่มีอะไรมาหักล้างความจริงได้ มีแต่ฉัน ที่ไม่ยอมรับมัน แม่ ที่ไม่เคยโกหก เพื่อนรัก ที่ไม่เคยจริงใจ แฟนที่มองว่าฉันไร้ค่า